สวัสดีครับพบกันนะจาก Autoinfo Online นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Hyundai เนาะ ข้างๆผมนี่คือ Ioniq 5N นะเป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษด้วยแล้วก็แรงด้วยนะมันจะดีไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ลุคแบบนี้นะ แต่ว่าในราคาย่อมเยา สมมุติว่าผมอยากได้ Ioniq 5 คันนี้ แต่ผมอยากได้ชุดแต่งคันนู้น แน่นอนว่ามันอาจจะต้องไปซื้อรุ่นนู้นใช่ไหมแต่ตอนนี้เขามีทางเลือกใหม่นะครับ Hyundai ได้ทำรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น N Line นะเป็นรุ่นที่เอารุ่นเนี้ยรถไฟฟ้ารุ่นเดิมๆเนี่ยมาตกแต่งพิเศษ หน้าตาจะเป็นยังไงอยู่หลังของผมแล้วครับนี่เลย ก็คือเจ้า Kona Electric N Line คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยมาขายในบ้านเรา แล้วผมก็ไปทดสอบมาแล้ว เป็นรถที่กำลังแรงพอสมควร แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีมาขายแล้ว รุ่นนี้เขามาโชว์ชุดแต่งของ N Line สีแดงที่เป็นสีประจำของเขานะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเขายังไม่ขายนะเอามาให้ดูเฉยๆแล้วอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบนะคือ Ioniq 5 N Line มาแล้วด้วย ดูสีเขาเป็นสีแดงนะครับตัดกับสีดำเนาะแล้วก็มี trim ที่มันดูสปอร์ตเนี่ยนี่มันโลโก้ N Line บ่งบอกถึงความสวยงามของเขา ล้อนะเป็นล้อดีไซน์ใหม่ปะดูใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีคาลิเปอร์เบรกที่ สามารถจะเบรกได้ดั่งใจแบบ N Line N คันนู้นเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วสวยงามภายในนะครับ ก็มีการออกแบบใหม่ มีความใช้ trim ที่มันเป็นดำแดงนะ มี ambient light สีแดงดูสปอร์ตมาก ๆ เลย คันนี้เปิดราคาแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,988,000 บาท แล้วก็มีการอัปเกรดของแบตเตอรี่เนี่ย มีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 84 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะ วิ่งได้ 530 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ในมาตรฐาน NEDC คันนี้น่าสนใจมาก ๆ ไปดูภายในกันหน่อยนะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวพร้อมกันนั่นก็คือด้านข้างของผมคือคันนี้เปิดตัวเปิดราคาแล้วต้องบอกว่า รูปลักษณ์เนี่ยมันต่างจาก Creta ที่เราคุ้นเคยกันแบบหน้ามือไปหลังมือเลย ด้วยโทนที่เป็นสีดำแดงนะภายในแล้วก็ภายนอกที่มันมีเอกลักษณ์คือมองแล้วมันเหมือน Creta minor change อ่ะแล้วก็มีการปรับปรุงหลายอย่างคันนี้เปิดราคามาที่ 1,199,000 บาทนะครับ น่าสนใจมากๆส่วนคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์น้ำมันอยู่นะครับก็มีแรงม้าอยู่ประมาณ100กว่าตัวเนาะก็เพียงพอต่อการใช้งานขับหล่อๆอันนี้เหมาะมากๆนะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายที่เปิดตัวไปแล้วนะ ในงานนี้เลยครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เป็นรุ่นที่ทำให้ Hyundai เนี่ย เปรี้ยงป้างโป้งเป้งเลยนั่นก็คือรุ่นนี้ครับ Hyundai Staria นี่เลย Hyundai Staria Elite Plus นะ อันนี้เป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงทำให้มันน่าสนใจขึ้นก็คือมีการเพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัย ADAS มานะ Active Cruise Control ศูนย์จุดหยุดนิ่ง เตือนการชน แล้วก็เวลาเข้าซองออกซองมันจะเบรกอัตโนมัตินะ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกมากมายเลย อันนี้ก็เปิดตัวแล้วราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะครับ ก็เป็นรถที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งนะของ Hyundai ยังไงมาดูได้ครับที่บูธ Hyundai Motor Show 2025 น่าสนใจมาก ๆ ครับ ไปก่อน